จะได้เสร็จ
ครับถ้าตอบโต้กันเพราะว่าพี่น้องมันจะทยอยมาเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าทนายอ่าน
ตอนนี้กำลังทนายอ่านแล้วก็ฟังนะครับ
อันนี้เป็นบันทึกมอบตัว
ฟังเสียงฟังเสียง
ครับ
หมายเอามาสิหมาย
อ่านออกเสียงเลยครับพี่
ผมอ่านเองนะครับ
ครับผม
อ่านเลยครับพี่
หมายอยู่ไหนครับ
เอาหมายมาด้วยนะ
เดี๋ยวผมขอดูหมายจับหน่อย
อันนี้มอบตัว
มาข้างผมพี่มา
วันนี้เราใช้บันทึกมอบตัวนะครับไม่มีการจับกุมนะ
ครับผม
เราให้สิทธิ์ท่าน
อันนี้ใบเดียวหรือสองใบเนี่ยร่วมฟัง
เป็นสำเนาครับเป็นสำเนา
สำเนา ผมขออนุญาตอ่าน ข้อหาผมก่อนนะครับ เดี๋ยวหมายจับค่อยเอามา
แล้วให้มาจับได้ไหมครับ
เขียนบอกว่า บันทึกการรับมอบตัวหรือว่าแจ้งข้อกล่าวหา สถานที่บันทึกสภ.เมืองปทุมธานีวันที่15เดือนมกราคม พ.ศ. 2557 วันนี้เวลา 10 นาฬิกา ข้าพเจ้า ยศชื่อสกุล พันตำรวจโทวรุต ไทยรัฐเทวิน ตำแหน่งพนักงานสอบสวนสบ2 สภ.เมืองปทุมธานี ได้แจ้งข้อหาให้ นายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือผมเนี่ยนะครับโกติ อายุ 45 ปี บ้านเลขที่ 101/48 ตำบลกระแชงอำเภอสามโคกปทุมธานีให้ทราบว่านะครับ ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจทำให้เสียทรัพย์ และ พาอาวุธมีดเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร แจ้งสิทธิ์ให้ผู้ต้องหาทราบว่าข้อที่ 1 สิทธิ์ในการพบและปรึกษาผู้ที่จะเป็นทนาย2 ต่อ 2 ข้อที่ 2 สิทธิ์ในการได้รับการเยี่ยมตามสมควร ข้อที่ 3 สิทธิ์ในการได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดการเจ็บป่วย ข้อที่ 4 สิทธิ์ที่จะให้บุคคลหรือทนายความที่ไว้วางใจเข้าร่วมรับฟังการสอบสวน ข้อที่ 5 มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การ อย่างใดก็ได้ แต่ถ้าให้การ คำให้การสามารถที่จะใช้เป็นหลักฐานพยานในการพิจารณาคดีในชั้นศาลได้ ในการแจ้งข้อกล่าวหาครั้งนี้ ผู้ต้องหาทราบและเข้าใจข้อกล่าวหาดังกล่าวดีแล้ว ให้การปฏิเสธ ตลอดข้อกล่าวหา นะครับผมให้การปฏิเสธนะครับโดยไม่มีผู้ใดบังคับข่มขู่ทำร้ายร่างกายหรือจูงใจกระทำการใดๆ เพื่อให้ผู้ต้องหาให้การ ทั้งผู้ต้องหาได้อ่านบันทึกนี้แล้ว โดยตลอด จึงได้ลงชื่อไว้เป็นหลักฐาน นะครับ
ต้องไหมครับ
นะก็ครับก็ลงชื่อนะครับ แล้วก็เนี่ยตามนี้นะครับ
ทนายโอเคนะ
ผมปฏิเสธนะครับ